สามอย่างครับ บวกหมูสับนิดหน่อยหน้าตาน่าทานมาก รสชาติแซ่บๆครับผม
จะทำอะไรอ่ะ
นี่ครับ วันนี้ยำเห็ด ใส่หมูสับเห็ดประมาณสามอย่าง เห็ดเจเมจิเห็ดนางฟ้าแล้วก็เห็ดขอนเห็ด อะไรไม่รู้เนี่ยไม่รู้จักชื่อมัน
อันนี้เห็ดอะไรอ่ะ
อันนี้เห็ดชิเมจิมั้ง
ขอกินหน่อย
กินได้ลูกกินได้ อันนี้เครื่องครับเครื่องผมจะมีประมาณนี้แหละ มีหอมหัวใหญ่มีพริกมีหอมแขกมีมะนาวแครอทเกลือเทศแล้วก็ผักชีฝรั่ง
โอ้ยไม่กินได้
อันนี้หมูสับใส่หมูสับสักนิดนึง
ขอกินหมูได้ไหม
กินได้
<laughs>
คนเล็ก ก่อนอื่นครับเพื่อน ผมจะใส่น้ำกระเทียมดองก่อนเลย ใส่เลยนะ
เยอะไปไหมอ่ะ
ประมาณนี้ไม่เยอะหรอกลูก น้ำกระเทียมดองน้ำปลาครับ
อืม
ผงนัวครับ น้ำตาลตอนนี้น้ำตาล ตีให้เขาละลายเข้ากันนะครับให้เครื่องให้น้ำตาลให้ผง นัวผงอะไรพวกนี้ ถ้าเป็นเนื้อเดียวกันเลย น้ำตาลนี่เขาจะละลายช้าหน่อยนะเพราะว่าเป็นน้ำตาล น้ำตาลอ้อยน้ำตาลอ้อยผสมมะพร้าว หรือ
หิวข้าวอ่ะ
หรือจะเรียกว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้
หิวข้าว
หิวข้าวแล้วโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวได้กิน เดี๋ยวได้กินเนาะ กินเห็ดเล่นเหรอ
ใช่
อร่อยไหมลูก
อร่อย
เหรอโอ้
พ่อทำอะไรให้กินอ่ะ
ทำยำครับยำเห็ด
เหรอ
เริ่มละลายแล้วแหละ เอาเป็นไม่ละลายมาก เพราะว่า ตัวเล็กหิวข้าวนะ ตัวเล็กหิวแล้ว ตัวเล็กไม่รอแล้วตัวเล็ก ชิมรสกัน เค็มหวานได้แล้ว มะนาวครับเนี่ย ความเปรี้ยวเดี๋ยวเติมความเปรี้ยว มะนาวลงไปสองซี่
หนึ่ง
มะนาวลูกหนึ่งครับมะนาวลูกเดียวไม่ได้ใส่เยอะใส่มะนาวเพราะว่ายังไม่ได้ใส่ทั้งหมดเดี๋ยวขอให้นะชิมรสแป๊บนึง เดี๋ยวผมขออนุญาตเติมน้ำปลาหน่อยนะ เรียบร้อยแล้วครับน้ำยำ หลังจากนั้นครับใส่พริก
อืม อยากกินเผ็ด
เป็นไงครับพอใส่พริกมานี่หน้าตาเขาจะดูแบบ น่าทานขึ้นเยอะเลย หลังจากนั้นเอาอะไรก่อนดี
เอามะนาว
มะนาวใส่พอแล้วมะนาวเอา
อืม
เอาเห็ดลงเลยเนาะ
เอาอันนี้ อืม
เอาเห็ดลงนะครับเห็ดเนี่ยผมเอาโกยลงนี่เลย
อืม
โกยลงนี่เลย
จะไม่เอาใจหมดใช่ไหมเนี่ย
น้องจะกินด้วยเนาะ
อ่ะ
โอเค เดี๋ยวไว้ให้น้องกินก่อนเพราะว่าน้องทานเผ็ดไม่ได้ น้องยังตัวน้อยอยู่นะลูกเนาะ นี่ครับผมยำแล้ว
ไหน
ตามด้วยหมูสับครับ
หมูสับอร่อย
หมูสับไม่ได้ใส่เยอะหรอกครับ ใส่พอมีโปรตีนจากเนื้อสัตว์สักหน่อย
โปรตีน
แล้วก็หอมหัวใหญ่ หอมแขก แครอทซอยที มะเขือเทศ หน้าตาดูจืดชืดไปนิดนึง แล้วจากนั้นครับ ผักชีใบเลื่อยลงไปเลยครับ ผักชีใบเลื่อยลงมา โอ้โห
เห็นไหม
ลงผักชีปุ๊บหน้าตาน่าทานมากเลยครับ
อืม
นี่
อืม
สุดยอดเลย แล้วก็ตักเสิร์ฟใส่จาน